คุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ครับ ทุกอย่าง อยู่ภายใต้สิ่งที่เราเรียกว่า จิตวิทยาครับ ปัญหาความรักความสัมพันธ์ครับ นะครับ เป็นเรื่องสมองครับ เป็นเรื่องจิตวิทยาครับ นะครับ ครูอธิบายไปหลายครั้งว่า ความสัมพันธ์เนี่ยครับ นะครับ หรือความรักเนี่ย มันจะมีสองกลุ่ม นะครับจิตวิทยา กับคนที่ไม่รู้เรื่องจิตวิทยา <laughs> มันจะกลายเป็นเรื่องของโชคชะตาทันทีครับ จิตวิทยาคือหนึ่งครับคุณแก้เป็นครับ สองครับคุณพูดเป็นครับ นะครับสามครับคุณรู้ครับ 100% ครับว่าจะต้องจัดการมันอย่างไร นะครับสี่ครับคุณเหนือกว่าครับ เพราะเรียนมาครับ นะครับ ความรักมีสองกลุ่มแค่นี้ครับ ไม่มีกลุ่มอื่นครับกลุ่มแรกคือใช้จิตวิทยาครับหนึ่งแก้เป็นสองพูดเป็นสามรู้ 100% ว่าอะไรเป็นอะไรสี่เหนือกว่าเพราะเรียนมา กับกลุ่มที่สองครับ หนึ่งครับแก้ไม่เป็นครับ นะครับ ต้องรอคนอื่นแก้ให้ครับ กลายเป็นโชคชะตาไปเลยครับ นะครับสองครับพูดไม่เป็นครับ ไม่รู้ว่าจะต้องพูดอย่างไร เลยสงสัยคิดว่า ปีชงครับ แต่คุณจะเชื่อฝั่งไหนก็ไม่ผิดครับ แต่ผลลัพธ์ที่คุณจะได้ต่างกันลิบลับครับ นะครับ สามครับนะพอคุณแก้ไม่เป็นคุณจะคิดว่าเป็นเพราะโชคชะตาคราวนี้คุณจะปล่อยครับ เพราะคุณคุมไม่เป็นครับ นะครับ ปล่อยให้เป็นตามเวรตามกรรมครับ นะครับสี่ครับคุณจะตอบสนอง มั่วๆครับ มันด่ามากูก็ด่าไป มันโพสแบบนั้นฉันโพสแบบนี้ มึงประจานกูแบบนั้นกูประจานมึงแบบนี้มึงทำ no contact กับกูทำ no contact กับมึงสมมติเนี่ยครับ นี่คือการตอบสนองและการตอบโต้ครับ ที่คุณไม่รู้ว่ามันจะต้องจัดการยังไงก็เลยคิดว่ามันเป็นเพราะโชคชะตาถ้าเกิดว่ามันเป็นเนื้อคู่กันจริงๆสงสัยเดี๋ยวมันคงจะได้วนกลับมาคุยกันอีกครั้ง นี่ก็จะเป็น mindset ของคนกลุ่มที่สองครับคือคิดว่ามันเป็นเพราะโชคชะตา และหลายคนก็ยังคอยครับถ้าเกิดว่ามันเป็นเนื้อคู่กันจริงสงสัยคงจะได้วนกลับมาคุยกันอีกครั้งใช่ครับหลายคู่ครับมีการวนกลับมาคุยกันอีกครั้งครับแต่เนื้อหาที่คุยกันคืออะไรครับ ขอยืมตังค์หน่อย มีเงินบ้างหรือเปล่าช่วงนี้คิดถึงจังเลยมีเงินบ้างไหมขอความช่วยเหลืออย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆ พอให้ความช่วยเหลือไปก็เลยขึ้นครับมันก็หายไป นี่คือประเภทที่สอง ใครบ้างครับที่วันนี้แฟนเก่าทักมายืมเงิน ใครบ้างครับวันนี้ที่คนเก่าทักมายืมเงินทั้งที่ก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้ทักมานะครับคุณความเป็นอยู่ของคุณเป็นยังไงเขาก็ไม่ได้สนใจ แต่พอเขาเดือดร้อนเขาก็ทักมาหาคุณจริงหรือไม่ครับถ้าจริงพิมพ์จริงครับ นะครับ อันนี้พูดกันเอาเนื้อหา <laughs> ความเป็นจริงมาคุยกันเลยครับ นะครับ